เจ้าตัวเล็กจะไปไหน จะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนครับไปไหนครับ เดินไปเดินไปจะเดินไปไหนเอาไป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  ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วไปลงเข้าบ้านไป เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว พาออกมาข้างนอกครับผมพา เจ้าตัวเล็กออกมาข้างนอก ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว ปักแป๊กปักแป๊กละ เอา ออกมาแล้วไม่อยากเข้าบ้านเลย เจ้าตัวดื้อ เอา คันเหรอคันเหรอ เอาคัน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  คันละคันละคันละ อึบอึบอึบเอาถูไปถูไปถูไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาคัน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  คัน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  อาบน้ำอย่างดี มากลิ้งกับฝุ่นซะละกับดินกับหญ้าซะละ ฮะฮะ เอา เอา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  กลิ้งไปกลิ้งไป อาบน้ำให้อย่างดีนะเนี่ย ฮะ คันครับคันครับคันครับ คันครับคัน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  เอา เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำใหม่เอา <laughs> เอา เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำใหม่ ถูถูไถไถไป นั่นแหละ ไปเข้าบ้านได้ยังไปไป เข้าบ้านไป พอแล้ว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  เข้าบ้านไป มาเร็ว มาเร็วมาเร็วฝนตกแล้วนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเข้าบ้านไป มาเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่อยากจะเข้าบ้านเอาไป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  มาแล้ว มา เข้าบ้านไป มาเร็ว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  ฝนตกแล้วนะ มาเร็วไปไป ไปเข้าบ้าน ไปเร็ว เอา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  ไม่ยอมเข้าบ้านเลย <laughs> โอ้โหไปเรื่อยเลยทีนี้ไปละไปละเอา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 